แฟนฉันไม่ต้องหล่อ เอาพอไปวัดเพนเพลน ถ้าไปวัดสายๆ ควงได้ไม่อายพระเณร ไม่อยากเจอเด่นของใคร ตอนนี้มีหนุ่มๆ มารุมมาเร้าเอาใจ ล้วนแต่เจ้าชู้พูดปลาอาด มาดดาราหนังไทย จึงตัดสินใจยากเย็น บะม่วง เปิ้นฮ้องมะม่วงเบาอะ แต่บ่เบาเลยเจ้า หนักอยู่ ก่ำลังสับสน โอเดสสับสนมากว่าสรุปบะม่วงเบาเนี่ย กับบะม่วงป้อม บะม่วงป้อม กับบะม่วงเบา มันเป๋นมะม่วงอันเดียวกั๋นก่อ อย่างมันนักต้องแจ้น้ำก่อนนะเจ้า ถามว่าจะกินกับอะไรดี มะม่วงเบาเนี่ย น้ำปูเจ้า ปูตามคะนา ทุกวันฉันไปหา เก็บเอามา มาตำน้ำปู หน่อไม้น้ำพริกน้ำปู อร่อยน่าดูน้ำปู นี่เอ่ย ส้มหาป้อหาแม่บ่ได้ กิ๋นมะม่วง ส้ม ส้มหาป้อหาแม่บ่ได้ กิ๋นกับน้ำปู กะปิ จริงๆ มันเป๋นยาระบายเนาะ กิ๋นแล้วถ่ายท้องไปเลยเจ้า อร่อยปาก ลำบากตูด ต้องควัดนี่อีเจ้านี่ กะปินี่ แจ้มันเหมือนเป๋นยาง น้ำปูห้องเนาะ <coughs> เป็นโสดมาหลายหน้าหนาว เนื้อสาวทั้งตึงทั้งเต้น บางทีฉันนอนสะดุ้ง จนสายมุ้งขาดกระเด็น คิดจะมีแฟนเล่น สักคนคืนนี้ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ ขอให้นิสัยดีๆ ลำเหมาะ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ ขอให้นิสัยดีๆ อย่าเจ้าชู้ลับหลัง ไม่คลั่งสุรานารี ดูใจ3 ปี แต่งเลย